ครับครับ
ส่งเสียงด้วยโยก ส่งเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น วันนี้ทุกอย่างจุดทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ มันต้องเริ่มจากท้องถิ่นครับ วันนี้มันเป็นโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ ก็อยากที่จะฝากให้พี่น้อง ชาวท้องถิ่นทุกท่านนะครับ พี่น้องประชาชนแต่ละพื้นที่หรือว่าในโพธิ์ศรีสุวรรณเองจังหวัดศรีสะเกษ ก็ให้ความไว้วางใจคนรุ่นใหม่ การเมืองแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนไปด้วยกันครับกับทีมวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ของพวกเราครับ
ครับความมั่นใจในส่วนของพื้นที่ที่ลงสมัครครับ
ผมมองว่าถึงถึงผมจะเป็น นักการเมืองคนรุ่นใหม่ แต่ปัญหาในพื้นที่สำหรับผมเองผมศึกษาปัญหาในพื้นที่โพธิ์ศรีสุวรรณมามาตั้งแต่เด็กครับ มาตั้งแต่เด็กแล้วเรารับทราบถึงปัญหา เราถึงกล้าที่จะเข้ามาเปลี่ยน มาเปลี่ยนตรงนี้คือเปลี่ยนการเมืองจากเดิมๆให้เป็นการเมืองของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
ถามวันนี้ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเราเติบโตจากโพธิ์ศรีสุวรรณอย่างแท้จริงครับ
แจ๋ว